สวัสดีค่ะ ตุ๊กชนกวนันท์ค่ะ และนี่ก็คือตุ๊ก To Go นะคะ EP นี้พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ จะยกให้เด็กๆ เป็นพระเอกนางเอกนะคะ แล้วที่นี่ก็คือขนมปังเปลี่ยนชีวิต หลายๆ คนคงเคยเห็นตุ๊กมาเรียนขนมปังเปลี่ยนชีวิตกับครูโรสวริศลานะคะ คนที่จะมาเป็นครูสอนขนมปังวันนี้เป็นเด็กๆ เด็กๆนั่นหมายความว่าเป็นแพรวกับภูมิ แล้วก็นำรวมกับเพื่อนๆนะคะนำทีมโดยพี่ช้างน้อยนะคะ หรือว่าครูช้างน้อยซึ่งเป็นลูกชายของพี่โรสวริศลานะคะ รับเด็กๆอายุ 8 ถึง 12 ปีขึ้นไปเลยนะคะ เด็กๆเมื่อคืนประชุมกันถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะ มีการซ้อมทำซ้อม sequence ก็แบบน่าเอ็นดูอะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเด็กๆจะทำอะไรกันแค่ไหนในห้องพร้อมนะคะ
อันนี้เราจะแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ เราเป็นผู้ดูแลนะคะ ชื่อมินีค่ะสุรินทร์
สวัสดีค่ะ พี่ก็ทำขนมปังสอนแล้วก็ส่งที่โรงเรียนนะคะ ก็เคยสอนมาแล้ว
แบมค่ะ เห็นทำเพจด้วยนะคะ เพจชื่ออะไรคะ
ความเด็กเล่นแป้งค่ะ
สามารถกดติดตามได้นะคะ
เพจก็จะเหมือนทำขนมให้ดูแล้วก็บางครั้งก็สอนแล้วก็บางครั้งก็ขายนิดหน่อย
แพรวค่ะ
ก็เคยมีประสบการณ์สอนมาบ้าง
ขายหรือเปล่าคะ
ทำขนมขายด้วย
ทำอะไรอ่ะ
ทำเป็นบราวนี่ของบราวนี่แพมพู ของตุ๊กตุ๊ก to go ไปดูกันได้นะ
ก็ครูจิ๋วช้างน้อยค่ะ
ก็ สอนแล้วก็ขายขนมปังที่เชียงดาว
ครูจิ๋วลิปตาค่ะ
ใช่
ประสบการณ์ยังไงบ้าง
ไม่ใช่ใช่ครูจิ๋วทางไม้สอน
อายุเท่านี้ก็ทำขนมปังได้แล้วนะก็ผู้ช่วยภูมิค่ะ วันนี้เราจะทำ honey toast กันนะ แล้วก็ ปังกระเทียม แล้วก็ปังพิซซ่า
เริ่มจาก
มีแป
เท้แป้งของแห้งก่อน
ง เอาถ้วยมา
สร้างก่อน
ใช่มันเป็นโถ
ให้เป็นหลุม เอาให้ติดโต๊ะเลยนะคะ
แล้วก็จะใส่
เกลือ
ทำอันนี้เหมือน
รอบ
รอบๆเพราะว่ายีสต์มันไม่ถูกกับเกลือ
เกลือใส่
น้ำตาล ยีสต์มันชอบกินน้ำตาล ฉะนั้นเราจะต้องละลายน้ำตาลให้ยีสต์ก่อนแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็คน ให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายปุ๊บเราก็ใส่นม ก็บีเอาแป้งเข้ามา แป้งเข้ามา
คุณลิปตาวันนี้เป็นไงบ้างคะ
หาวตลอดกาล
<laughs>
หมักอะไรนะคะ หมักขนมปังหมักให้ทำอะไรคะ ฟูยังไงอ่ะ
หนูชอบกินใบโหระพาเหรอ
ก็ได้ค่ะ
แม่สอนขนมปังก่อน แล้วพอถ่ายทอดให้ลูกก็อยากให้ลูกเนี่ยผันตัวเองมาเป็นครูบ้างช่วยแม่หาตังค์อะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่จริงไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่า
<laughs> เปล่าหรอกจริงๆก็คืออยากให้เขามี skill ติดมือ ก็เลยให้เขาเริ่มสอนก่อนเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เขาทำคนเดียวเลยตอนแรกสอนลูกสาว
ได้ ใช่
ของแม่ตุ๊กก่อนก็คือสอนแพรวพอรอบสองเราก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสมาเป็นครูผู้ช่วย
แม่ตุ๊กก่อน มาเป็นครูผู้ช่วย
ก็เลยดึงแพรวเนี่ยมาฝึกฝึกฝึกเพื่อนคนอื่นมาฝึกฝึก
แล้วก็เพื่อนๆอีก 3-4 คน
มาสอนรอบหนึ่งแต่ตอนนั้นเนี่ยแม่ยังช่วยอยู่ด้วย แต่รอบเนี้ยพวกแม่ๆก็วางแผนกันว่า มันน่าจะปล่อยให้เด็กๆได้เติบโตเอง
เพราะว่าวัยเขาก็เปลี่ยนด้วย
ใช่ แล้วก็เขาควรจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น คิดต้นทุนเองเป็นอะไรเป็นนะคะ วางแผนเองเป็น ดังนั้นในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยเสน่ห์ของรอบนี้มันเหมือนอย่างกับว่ามันออกมาจากความรู้สึกของเด็กๆจริง ๆ มากกว่าความรู้สึกของผู้ใหญ่ที่แบบว่าจะจัดการให้ว่ามันควรจะมีอะไรมากน้อยแค่ไหนไงคือเด็กเขาจะร่วมกันวางแผน ออกมาอาจจะแบบแนวเด็กๆอ่ะได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราก็รู้สึกว่าในมูดที่เขาออกแบบมันก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับเด็กจริง
ใช่
ๆ เพราะเด็กมาปุ๊บเขาจะเหมือนเขาสนุกกันได้เขารู้สึกว่าไม่ใช่เป็นคำศัพท์ที่ฟังแล้วยากเหมือนผู้ใหญ่สอน
เขาเข้าใจกัน
เด็กเขาสื่อสารกันรู้เรื่อง มันมีความใสมันมีความน่ารักมันมีไม่ความไม่ต้องคาดหวังเยอะในงาน
อ่า
แต่มันมีความสนุกมันมีความจริงใจ มันมีความอยากรู้สึกอยากรู้จักแป้งอะไรเงี้ย
ก็เหมือนตอนแรกแบบอ่ะอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้น้องไม่อยากรู้หรอกหรอน้องไม่อยากรู้อันนี้หรอเอาได้แล้วก็บอกเอาได้อันนี้เพิ่งปรับเมื่อคืน4 ทุ่มเลย
ค่ะ
แล้วก็ได้แล้วก็เอาตามนั้นเขาเหมือนเข้าใจว่าเด็กอยากจะฟังอะไรแล้วไม่อยากจะฟังอะไร
บางทีเราก็รู้สึกอันนี้มันสำคัญนะ บางทีเราแลกเปลี่ยนกันเขาก็บอกว่ายากไปยากไปเราโอเค ถ้าคิดว่ายากไปก็ตัดออก แล้วเราก็จะคอยถามว่าแล้วหนูคิดว่าอันไหนมันสำคัญเขาก็จะดึงเข้ามาเราก็ลองให้เขาร้อยเรียงกระบวนการ รู้สึกว่า
แสดงว่าพี่มั่นใจ
ของเด็กๆอ่ะ เราอยากให้เขาเติบโตกับของจริงเนาะไม่อยากทำอะไรเฟกๆเจ็บเจ็บจริง รู้รู้จริงทำทำจริง เราอยากให้เขารู้สึกแบบนั้น คือเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่าเราเก็บตังค์เขาจริงๆนะหนูจะสอนหนูต้องเก่งจริง
อืม
หนูต้องซีเรียสหนูต้องเอาจริง ดังนั้นเมื่อเขารู้ว่าทุกอย่างมันเป็นของจริงอ่ะเขาจะไม่เล่นกับมันดังนั้นหนูต้องวางกระบวนการดีๆ
อืม
แล้วก็ต้องตั้งใจสอนงั้นเราพูดแค่เนี้ยที่เหลือเขาพยายามทำของมันเองเราก็รู้สึกว่า
แล้วก็ออกแบบ
มันก็โอเคเราได้ยินคำพูดเด็กคนหนึ่งแบบว่าพอเขานวดเสร็จเราก็บอกว่าอุ๊ยทำไมดูมือเขานวดเก่งจังเขาบอกว่า เขาอยากทำเหมือนคุณแม่อู้เราฟังแค่นี้เรารู้สึก happy อ่ะคือเขาเคยกำลังพยายามอยากจะทำอะไรเหมือน
ไอดอล
คุณแม่ แล้วเขาทำระหว่างที่เขาไม่อยู่กับคุณแม่เขาดันมาแสดงออกที่ของเราอ่ะแล้วเรารู้สึกว่า
อ่า
อู้แบบว่าจริง ๆ แล้วเขามีแบบอย่างอยู่ที่บ้านอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเขาไม่เคยโชว์ออกมา
ได้พื้นที่
พอเขาได้มาเรียนขนมปังทำขนมปังเขาบอกว่าเหมือนคุณแม่ทำเลยเขาอยากเป็นเหมือนคุณแม่ น่าจะต้องมีนะ เพราะว่าเริ่ม่มีนักเรียนที่อยากจะมาเป็นครูผู้ช่วยเยอะๆนะคะซึ่งเรารู้สึกว่าเราชอบ
นี มีทายาทละมีทายาท อ่า
ว่าอยากให้โอกาสเด็กคนอื่นได้เริ่มทำแบบนี้
ค่ะ
พอใส่เนยเสร็จเราไปอบก่อนพอไปอบเสร็จแล้วค่อยมาใส่วิปครีม
คุณครูเหนื่อยไหมคะ สนุกไหม
เหนื่อยได้
หนูชื่อฟาวค่ะ หนูอายุ 8 ปีค่ะ ชื่อหนูจินอายุ 4 ขวบ สนุกมากค่ะ มี honey toast มีปังจิ๋วปังพิซซ่าค่ะ
ก็ทำพันนี้ของได้ความสนุกจากการทำขนมปังก็เล่นกับเพื่อน
รู้สึก เหมือนเป็นคุณครูสอนนะคะทำความรู้สึกแบบนั้นมันก็โอเคเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าพี่เขาก็สอนดี
อยากค่ะ
อยาก
คอร์สขนมปังจิ๋วที่ได้สอนน้องๆ คนอื่นๆ วันนี้ใครมีความเห็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมหรือว่าเราได้ประสบการณ์อะไรบ้างจากวันนี้สำหรับคุณครู
ต้องดูให้ละเอียดค่ะว่าจะดูอะไร ต้องพูดให้เด็กฟังให้ได้ค่ะ ต้องพูดให้นักเรียนฟัง
ยากไหมเอ่ย
ยากมากค่ะ
เหนื่อยกันไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
อ้าวพี่ช้างน้อยไม่เหนื่อย ไม่มาก
ปวดเท้าไม่เหนื่อย
แล้วภูมิเหนื่อยไหมครับ พี่ช้างน้อยทำอะไรครับวันนี้ หัวหน้าทีมของเรา
ดูแล ภาพรวมทั้งหมดเลยค่ะแบบตามเด็กหรืออะไรอย่างนั้นแล้วก็สอนด้วย
นี่คิดว่าวันนี้ทีมงานทีมเวิร์กเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆค่ะ เมื่อกี้ไปถามคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านมาทุกคนบอกว่า happy แล้วบอกว่าเด็กๆสอนเก่งมากค่ะ